โมการลาบครับ ท่านรอง
อืม
แล้วก็ทีมงานครับ กับบ่าวเท้าครับ วันนี้ นะครับต้ม ครูอ้อ
ยังไม่
ครู
กว่าให้
แพน นั่นเห็นบ่ อ้าวครูจิ๋ว เห็นไหม โมการลาบสาขา2ครับ
ตอนมาประชุม
ลืม
ครับครูเติ้ง อ้าว อาหารน่าทานมาก
ระวังเสียงเพลงนะ
ใช่ได้ยิน ใช่
เอาเลย
น่าจะเสียงเราจะดังกว่าใช่ลงไม่ได้เสียงเพลงเขาเบาแล้ว
เมื่อยน้ำแข็งกับของเลยอะไรแมงวันกับของ
หมูการลาบ
อันนี้อะไรครับ ไก่ทอดเนาะ
เป็ดน่าจะเป็ด
โอ้น่าจะเป็ด ครับ
ปีกเป็ด
ปีกเป็ดทอด
อืม นี่
อะไรครับรีวิว
สบายนาง
สบายนางลวกจิ้ม
สบายนางขาว
ครับ
ไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วนะครับถ้าผ้าขี้ริ้วจะออกแบบนี้ดิ
อ๋อโอ้
ใช่เหรอ
เห็นไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ฟอกเหรอ
อันนี้ฟอกกันแหละ
อ่า
มันก็เลยเปลี่ยนชื่อ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อ
เป็นสบายนาง
ใช่
เนี่ย
อ๋อถ้าฟอกขาวเราเป็นสบายนาง
แม่นครับ
เออ
ต่อจากคลิปเมื่อไหร่
อ๋อนี่ความรู้
บอตัวนี้ไม่มีเสียงผมไม่อัดเสียง
เอาชิมให้ดูหน่อยบ่าวเท้าเอาสัก
วิดีโอใบวิดีโอใบ
อ๋อ
เอาสักอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
มา
แซ่บๆนะถอดแว่นก่อนเนี่ยครับ
ถอดแว่นก่อน มามามาพี่น้อง
นี่
ซอยจุ
ถ่ายมาถึง
ตับ
ซอยจุ
ดูจะตั้งใจกินละ
อื้อหือ อันนี้แบบแต่ก่อนใช้มือเอาแบบตะเกียบแล้ว
ถ่ายให้พี่อาร์ต
เอาแบบนี้ดีกว่า
มากินข้าวกับบ่าวเท้า
ใช่
ใช้โมเมนต์หรอ
มา
แฟนหนูดูก่อนกินข้าวทุกวันเลย
โอ้ เห็นบ่แซ่บคือเอาพัก
เบิ้งเบิ้ง
พักตาม
อาจารย์เอาอีกคำหนึ่งค่ะเอาหยำก่อน
ขอข้าวเจ้าหนึ่งนั่นนะครับข้าวเจ้าหนึ่ง
อันนี้ก็
ว่าหนาผมมันนี้เสียงรอ
มือกล้องมือกล้อง
ก็ที่ต้องปรับคือมือสั่นครับ
ฮะ
อันนี้บนกันสั่นในมือสั่น
มือสั่น
นิ้วความนิ้วความ
ฮะ
นิ้วความ
โอ้คือเป็น
นิ้วไหน
โอ้เดี๋ยวเลย
ยกเลยครับพ่อน่ะ
เอาแก้วจุงมาเลยนี่
อืม
เออนั่นก่อน
แก้วจุงมาครับ มันบ่ขาดมันบ่ขาด
อ๋อ
แก้วจุงมา
เนี่ย
นี่เห็นบ่
คนกลม
แซ่บ
ลองที่บัตร
ข้าวเหนียวอ่า
คือหนึ่ง
เขาวิดีโอบ้าง
อันนี้คู่เต้ยคู่เต้ย
เหรอ
signature เนาะครับ ของอันนี้ signature มักเบิ้ง
เหมือนงัวบ้าน
แม่นบ่
เนี่ย
ต่างอยู่เนาะ
มั่วกระโดนบ่
แม่นงัวก็โดน
อันนี้เดี๋ยวผู้บ่าวสรุปเพิ่มจะชิมดูบ้าง
งัวพัน
เบิ่งคำเข่าเบาเท่าเลยมีของแท้
เนี่ย
อันนี้คือกินของแท้
บ่กินข้าวเหนียวหรอกอายอายอาย
เอาเลยเอาตาม
เอาขอ
อะไร
เพราะเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเจ้าของ
คำหนึ่งคำหนึ่ง
อ้าว
ขอหนึ่งคำขอหนึ่งคำค่ะ
นี่ของแท้ครับ
อืมอ๋อ
อันนี้คือคำเขาจะของกินที่บ้านเลยครับ
คำตอบไม่ล่ะเนี่ย นัวบ่
นัวนัวนัว นัวครับผม
คล้ายกันบ่กับเจ้าของเฮ็ดกินเอง
คนละแบบ
คนละสไตล์
ของผมมันจะ แจ่วมันจะข้น
แต่ว่าน้องสาวเฮ็ดข้น
อ๋อ
อ่ะ ถ่ายคลิปแต่จิ๋วล่ะ
แจ่วขม
มันจะข้น
ทำไมเราไม่เอาที่ตั้งกล้องมา
นี่ ที่ตั้งกล้องนี่
เอา
เพื่อว่าบ่ให้เจ้ากิน
เดี๋ยวมาเลยกินข้าว
มันได้กินข้าว
มาเลยกินข้าว เดี๋ยวมันกิน ให้มันกิน
ก็กินก็ว่า
จิ๋วบ่เอาเบียร์ว่ะ
เป็นสังกะรี เป็นสังกะรี
ก็ว่า เอาบ่ เอาเลย
ก็บ่สั่งให้ สิเอาจังได๋
เอาวางไว้ก่อน สั่งให้แต่แยก
เออ
มึงกินเลย
งั้นก็กินเลย
เอาไว้ก่อน เอารอ หนูล้อเล่น หนูล้อเล่น
เอามาก็ได้ เอาแก้วนี่
คุณครูเอาอะไร
ให้มัน ให้ก่อนเพื่อน
คุณครูกินชา
เจริญอาหาร
เปิดตำ เปิดตำ
เปิดตำครับผม
ดีโอ
เผื่อตอนจะได้เสียงดังๆ หน่อย
ผมพูดแล้วเหรอครับ ทำไมพวกคุณพูดกันเองหมดแล้ว
เอาเขาสิประชุมเลย
ฮะ เพราะว่าเจ้าน้องสาวผมย้ายฝ่ายพี่